สวัสดีครับ สวัสดีมิรักชาวกินแสบสู้คุณทุกคนครับ วันนี้มาพบกันอีกแล้วนะครับ กับช่องน้องลูกกี้แฟมิลี่กับกินเที่ยวกับเรา by เพ็กครับ วันนี้ได้แหนมวัวครับ
แหนมวัวเหรอลูกลูกกี้ได้มาจากไหนล่ะครับ
ใช่ครับ ตลาดครับ ยี่สิบห่อห่อละห้าบาทครับ
อืม
เป็นหนึ่งร้อยครับสองห่อ
อืม
สองห่อสองร้อยครับ มาเดี๋ยว
อันนี้อันละห้าบาทใช่ไหมลูก
ใช่ครับ เดี๋ยวผมแกะให้ดูครับ
โอ้โหทำไมอันใหญ่จังเลยอ่ะ
ก็เขาใส่มาหลายชั้นไงครับ
<laughs> เดี๋ยวผมแกะให้ดูเบิ่งเพิ่นแกะค่ะพี่น้อง อ่าดูซิจะชิ้นใหญ่ไหมชิ้นละห้าบาทเอง
นี่ครับ
หนึ่งชั้น <laughs> สองชั้น
มีแค่สองชั้นนี่แหละ ชั้นต่อไปก็ได้แหนมแล้วครับ
ไหนดูซิ
นี่โอ้โห
ว้าว
เขาใส่สามมาสามชั้นเลยนะแม่
อ่ะเดี๋ยว นี่ค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ
ซื้อได้ที่ตลาดนะครับแหนมหมูแหนมเนื้อ
นี่ค่ะพี่น้อง อันนี้เป็น
ตลาดเช้านะครับ
แหนมเนื้อนะคะแหนมวัว เนื้อวัวซื้อมาจากตลาดค่ะพี่น้องถุงเพิ่งขายเป็นถุงค่ะ
ตลาดเช้าครับ
จะมีถุงละร้อยกับถุงละหกสิบนะคะ อืม
กินด้วยครับ นี่ครับ นี่คือ
อืมหก
ชั้นที่หนึ่งครับ ชั้นที่สองครับ
อืม
ชั้นที่สามครับ ชั้นสุดท้าย บางอันจะมีมาสี่ชั้นนะครับ
อืม
ห้าชั้นครับเฮ้ยชั้นที่สาม
ห่อใหญ่ๆค่ะพี่น้อง อืม
มาเดี๋ยวแกะให้ครับ อันนี้อย่ากินนะ
อืม ชิ้นใหญ่อยู่เด้ค่ะพี่น้อง
ผมกินชิ้นนี้ก็พอแล้วครับ แซ่บนะครับ เปรี้ยวๆเลย
อืมกินก็เผ็ด
เย็นมากเลยครับ
อืม สมพอดีแสบค่ะพี่น้อง เบิ่งเด้อค่ะพี่น้อง
พูดเหมือนพ่อเลยพ่อก็บอกว่าทรงพอดีแสบครับผม
อืม
ไม่รู้เขาว่าจะมีกี่ชั้น หนึ่งชั้น
หนึ่งชั้นค่ะ สองชั้น
สองชั้น
นี่ค่ะ
สามชั้นนะครับ เพราะว่าเขาซ้อนมาให้ด้วยครับ
อืม
ใครอยากกินซื้อได้ที่ไหนนะครับเนี่ย
ตลาดอำนาจ
ตลาดอำนาจครับ แต่ไม่ใช่มีทุกตลาดนะครับ ตลาด ตลาดเดียวคือตลาดเช้าครับ
โฆษณาให้เขาอีกค่ะพี่น้อง กินกับข้าวเหนียว
ข้าวเหนียวข้าวหนังก๋วยเตี๋ยวก๋วยต่อย
อร่อย
เปรี้ยวสมอยากจริงๆครับ อร่อยถูกใจอนามัยถูกลืมครับ
อร่อยมาก
เยี่ยม very good กินนะครับในอันสุดท้าย พอหรือยังครับ
ค่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้เพ่ก็เอาไว้ซ้ำนี้แล้วค่ะ เอาไว้พ้อกันคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
มาเนี่ยมาสวัสดีครับพี่เนี่ย
สวัสดีครับ